สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์วิจารณ์นะครับศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับวันพุธนี้นะครับก็ฝากไปด้วยนะครับ ตอนนี้มีกลุ่มมวยหูแล้วนะครับ ใครสนใจก็สามารถ add ไลน์มาได้นะครับที่ไลน์ @r99 นะครับเป็นกลุ่มมวยหูที่เสียงดังฟังชัดนะครับสุดยอดมวยหูของเมืองไทยเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยน ส่งราคาจากขอบเวทีหน้าตู้ชี้ตัวเล่นข้อมูลจริง ชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูนะครับซึ่งเรามีการสืบบอกหน้าเสือเน้นสภาพหลังจากการชั่งน้ำหนักนะครับจากกระแสขาใหญ่เข้าออกตัวไหนเครื่องต่อไม่มีพ่วงนะครับและก็สืบสภาพการฟิตซ้อมจากทีมงานโดยตรง สังเกตสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นนะครับโดยที่คนที่มาสังเกตให้คนที่มาพากย์ให้ เป็นพี่เซียนมวยที่มีประสบการณ์มากกว่า 20 ปี มาเป็นคนพากย์ให้นะครับสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปในแต่ละวันนะครับโดยที่ใครที่เข้ามาในกลุ่ม LINE @r99 เนี่ยนะครับเข้าไปข้างในกลุ่มก็จะเห็น guideline แนวทาง เพราะว่าเรามีการแข่งขันวิจารณ์มวยที่แรกและก็ที่เดียวในเวลานี้ที่รวบรวมเซียนมวยชั้นนำไว้สูงถึง 15 คนนะครับมาวิจารณ์ให้ทัศนะกันทุกวันทั้งเดือนครบทุกคู่ ไม่ว่าจะเป็นมวย 3 ยก 5 ยก มวยตู้นะครับเสาร์อาทิตย์หรือว่ามวยถ่ายทอดสดวันธรรมดาเรามีครบทุกรายการนะครับยังไงลอง add ไลน์เข้าไปดูแล้วกันนะครับที่ไลน์ @r99 นะครับ <coughs> มา ไล่เลียงลุยกันนะครับ ไปกันทีละคู่เลยนะครับไปกันทีละคู่เลยนะครับเริ่มต้นคู่แรกครับ เด่นเชียงรายนะครับหยกฟ้ามวยไทยนะครับเจอกับเทพสุทินศักดิ์อินเตอร์คู่นี้124 ปอนด์เท่ากันเด่นเชียงรายเนี่ยนะครับหรือว่าเจ้าเชียงรายน้อยนะครับหยกฟ้ามวยไทยเด่นดอยตุงนะครับคนเชียงรายมวยเข่าเตะต่อยปั้มรัดฟัดตีดีมีหมัดอันตรายนะครับก็ส่วนใหญ่จะต่อยอยู่ไอเนี่ยมวยไทยรากหญ้ารู้สึกว่าเป็นแชมป์มวยไทยรากหญ้าด้วยแล้วก็เข้ามาต่อยอาร์เวสได้หลายไฟต์แล้วนะครับมีชนะเมรันนะครับอาร์เวสเนี่ยชนะน็อกชนะศึกแล้วก็ชนะน็อกสุดยอดนี่ต่อยหมัดลงทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็พลิกแพ้คะแนนภูผามานะครับที่เชียงรายวันนั้นสัญจรกับสสมหมายนี่แหละส่วนเทพสุทินศักดิ์อินเตอร์นะครับหรือว่าเกียงไกรศักดิ์อินเตอร์นะครับก็คนระนองซ้อมอยู่สกเอกวินนะครับราชเทวีอายุ 24ละปล่อย62นะครับก็ชกมา60กว่าไฟต์บวยเข่าบูดุดันแพ้แตกแพตตี้เสมอ9ล้านนะครับแล้วก็แพ้น็อกไอ้เจ้าเกียรติศักดิ์ส่วนตัวผมว่าเด่นเชียงรายเนี่ยโอเคเรื่องความเป็นมวยอาวุธอื่นยังไม่เท่าไหร่แต่หมัดอันตรายหมัดคมนะครับเลือกไปที่เด่นเชียงรายก่อนแล้วกันแต่ดูแล้วเป็นรองนะดูแล้วเป็นรองแต่เลือกเด่นเชียงรายไปก่อนคู่ที่2ครับลำน้ำโขงนะครับ BS มวยไทยเจอกับทนายเจ้าเพชรสิทธิ์ฉลองศักดิ์นะครับ140 ปอนด์เท่ากันลำน้ำโขงเนี่ยคนสปป.ลาวนะครับซ้อม BS มวยไทย 24 ปีปล่อย68ชกมา80กว่าไฟต์ละ มวยบู๊ครับมวยซ้ายครบเครื่องนะครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดเหนียวแน่นชนะน็อกไอ้เจ้าอนุรักษ์นะครับแพ้คะแนนทางด้านกฤษณะนะครับแล้วก็แพ้ซุปเปอร์เจกมาส่วนทางด้านในเจ้าเพชรสิทธิ์ฉลองศักดิ์นะครับหรือว่าศักดิ์บุรีรัมย์คนเดียวกันนะครับคนบุรีรัมย์ซ้อมศักดิ์บุรีรัมย์17 ปีนะครับไปปล่อย68ชกก็ไป100ไฟแล้วนะครับไอ้หมูบินนะครับก็ไอ้หมูเด้งหรือหมูบินเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับมวยซ้ายครับปั้มรัดฟัดตีดีหมัดหนักนะครับก็มีชนะอมตะชนะโชคนาทีชนะเพียรพัฒน์แล้วก็ชนะน็อกอรชุนเล็กนะครับผมเลือกซื้อหมัดไปที่แน่เจ้าเพชรอีกสักหนึ่งคู่แล้วกันนะครับแต่รูปร่างอาจจะอ้วนท้วนสมบูรณ์หน่อยนะคู่นี้รูปร่างอาจจะห่างกันหน่อยนะครับมาถึงคู่ที่3คู่รองรายการครับเป็นคู่ของไอ้เจ้าประตักเอกซินบีมวยไทยเจอกับเพชรภูผา เอกปู่ยินนะครับ129 ปอนด์เท่ากันนะครับคู่นี้เนี่ย <coughs> ต้องบอกว่าเอาจริงแล้ว ถ้าเจอกันในวันเนี่ยถูกทรงเลยนะครับแต่ตอนนี้มาเจอกันใน5ยก129 ปอนด์นะครับประตักเอกก็ไอ้เจ้าหงปีกทองตอทักษิณน้องชายเจนรงค์ตอทักษิณนั่นแหละคนนครซ้อมซินบีที่ภูเก็ต27 ปีแล้วนะครับไปปล่อย 62.5 นะครับชกก็เป็นร้อยไฟแล้วนะครับประเภทมวยฝีมือครบเครื่องปั้มรัสตีดีเหนียวแน่นนะครับหมัดศอกแรงมีชนะ10 แสนนะครับแพ้เทพทักษิณนะครับ ไอชนะ10 แสนเนี่ยผมว่าคนละคนละประตักเอกกันนะไอ้นั่นมันประตักเอกเทพคินฟอร์มน่าจะผิดนะครับที่แน่ๆคือแพ้เทพทักษิณนะครับแพ้แรมบองแล้วก็แพ้แจ็คมานะครับอันนี้น่าจะ ตามนี้เลยนะครับแต่ไอ้แพ้แจ็คนี่ก็คนละสายกันอีกอะนะครับเอาเป็นว่าแพ้เทพทักษิณกับแพ้แรมบองมาส่วนนั้นไอ้เจ้าเพชรภูผานะครับเอกปูยีหรือว่าภูเก็ตไฟท์คลับนะครับคนพัทลุงซ้อมอยู่ซูบอลนะครับรู้สึกว่าเป็นหลานด้วยนะครับ17 ปีนะครับไปปล่อย64ไอ้หน้าบากนะครับก็80ชกก็80กว่าไฟแล้วนะครับประเภทมวยขวาเข่าในเตะขวาขวาดีนะครับล็อกรัดมันตีดีนะครับมีแพ้แรมบองนะครับชนะโล่เงินนะครับแพ้เหนือเพชรแล้วก็แพ้น็อกเหนือเพชรมาที่วันนะครับส่วนตัวผมชอบไปที่เพชรภูผามากกว่านะครับชอบไปที่เพชรภูผามากกว่าผมมองว่าประตักเอกมันเคยแรงช่วงหนึ่งอ่ะแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มดาวลงไปแล้วนะครับจัดไปที่เพชรภูผาแล้วกัน คู่เอกของรายการครับยอดทองไทยสอสมหมายครับเจอกับบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับ131 ปอนด์เท่ากัน ยอดทองไทยคนพัทลุงซ้อมสอสมหมายนะครับก็เป็นน้องภรรยาของทางด้านในเจ้าเสกสรร นะครับอายุ31ละโคตรเก่าเลยปล่อย64ชกมา 200-300 ไฟได้ละประเภทมวยขวาครับจังหวะมือเขาเพื่องตั้งรับจับทางนะครับโต้ขวางหน้าเก๋าเกมสมองมวย IQ มวยดีชนะเพชรน้ำงามนะครับชนะน็อก ET แพ้น็อกอัสลามจรแล้วก็แพ้น็อกต้มยำกุ้งมา <coughs> ส่วนในเจ้าบัวเขียวนะครับภูเก็ตไฟท์คลับหรือว่าจาริบานเอฟเอกรุ๊ปนะครับคนอเมริกาซ้อมภูเก็ตไฟท์คลับ26 ปีปล่อย64ชกมา60กว่าไฟแล้วนะครับประเภทมวยขวาจังหวะมือครบเครื่องนะครับตั้งเตะขวางคามีลูกเสียบเข่ายัดไส้อาวุธหลากหลายชนะโมฮอคชนะฤทธิเดชนะครับแพ้สมิงดำแล้วก็แพ้สุประชัยเล็กหนึ่งซับใหญ่คือถ้าเป็นมวยแบบบู๊ด้วยกันเป็นมวยเข่าเดินเข้าหาเนี่ยผมว่าไอ้เจ้าบัวเขียวสู้ได้ทุกคนสู้ได้ทุกตัวแต่ถ้าเจอประเภทฝีมือดักถอยเตะถอยหนีแบบเนี่ยยอดทองไทยเนี่ยนะครับเตะตั้งบังขวางคาผมว่าไอ้เจ้าบัวเขียวสมองมวยยังสู้ไม่ได้นะครับเลือกไปที่ไอ้เจ้ายอดทองไทยแล้วกันนะครับดีกว่ามาถึงคู่ที่5ครับเกตแก้วศักดิ์อินเตอร์เจอกับซอมบี้มนุษย์มวยไทยยิมนะครับ140 ปอนด์ไอ้เจ้าเกตแก้วคนระนองซ้อมอยู่ศักดิ์อินเตอร์19 ปีนะครับไปปล่อย64ชกมา30กว่าไฟต์มวยขวาเข่าในเหนียวแน่นมีชนะน็อกสกัดเพชรชนะน็อกเขาใหญ่ชนะคะแนนแอคอาร์ตแล้วก็แพ้น็อกไอ้เจ้าบินมานะครับไฟต์นี้ปล่อยมาต่อยเลยนะครับส่วนท่านเจ้าซอมบี้นะครับมนุษย์มวยไทยยิมนะครับคนฮังการีเป็นมวยฝีมือมวยต่างชาติที่เป็นมวยฝีมือนะครับขยับเข้าออกเร็ว แพ้เสือร้ายนะครับชนะนำซับแล้วก็แพ้น็อกไอ้เจ้าโพเพชรจริงๆมีต่อยอาร์เวสอีกหลายไฟเลยนะครับผมเห็นแล้วไอเด็กคนนี้ดีพัฒนาดีแต่คือมันก็ยังไม่ได้เก่งกาจเลยมากนะฝรั่งตัวนี้นะครับแต่ผมดูแล้วเกตแก้วน่าจะเสร็จซอมบี้เพราะว่าปล่อยน้ำหนักขึ้นมาเยอะจัดอะซอมบี้มันต่อยอยู่ weight นี้อยู่แล้วไอ้นั่นมัน132เองนะครับแล้วปล่อยขึ้นมานะครับจัดไปที่ซอมบี้แล้วกันได้เปรียบเรื่องของพิกัดน้ำหนักคู่ที่6ครับมาวินโยธารักมวยไทยครับเจอกับนวพลเกียรติบุรินทร์นะครับคู่นี้132ปอนด์เท่ากันไอ้เจ้ามาวินเนี่ยนะครับคนภูเก็ตซ้อมอยู่โยธารักมวยไทยภูเก็ต19ปีปล่อย64ชกมา12ไฟต์เท่านั้นเองมวยเข่าเชิงไม่สนครับส่วนนั้นไอ้เจ้านวพลนะครับก็ชนะน็อกไอ้เจ้าเก่งมานะครับที่นครที่โคราชส่วนใหญ่ต่อยต่างจังหวัดคู่นี้ผมจัดไปที่มาวินก่อนแล้วกันอย่างน้อยเห็นเนื้อเห็นหนังเห็นตัวแล้วนะครับแม้ว่าจะมาต่อยน้อยก็ตาม ส่วนคู่ที่7ครับเพชรเมืองเดชจากที่อุบลนะครับเจอกับปราบปรามชวสันต์นะครับ136ปอนด์เท่ากัน เพชรเมืองเดชเนี่ยนะครับหรือว่าปออัมพลนครอุบลนะครับวินอุบลคนเดียวกันคนอุบลซ้อมอยู่จากที่อุบล20ปีปล่อย65ชกมา30กว่าไฟต์มวยเข่าหมัดศอกแรงนะครับแต่แพ้แข้งซ้ายนะครับ แพ้เรซ่าแพ้คงเดชชนะยอดปราบศึกแล้วก็ชนะก้องเมืองช้างมาส่วนปราบปรามนะครับ ปราบปรามชวสันต์คูดามยิมหรือว่าปราบปรามเล็กชวสันต์คนเดียวกันคนโคราชนะครับก็ซ้อมอยู่ชวสันต์นะครับโคราช17ปีไปปล่อย69ชกมา30กว่าไฟต์เหมือนกันนะครับมวยขวาผู้ดุดันเขาในเหนียวแน่นนะครับมีชนะล่าฝันชนะน็อกน้องเดียแพ้แก่นเพชรแล้วก็แพ้คะแนนพร้อมรบนะครับถ้าแพ้พร้อมรบผมว่าก็ตัวใครตัวมันแล้วแหละไปที่เพชรเมืองเดชแล้วกันเพราะว่าวันนี้ไม่ได้เจอมวยซ้ายเจอมวยขวาส่วนคู่เอกของรายการครับเป็นโนริสันภูเก็ตไฟท์คลับครับเจอกับทวนทอง POKPVC 128 ปอนด์เท่ากันโนริสันในคนบราซิลซ้อมภูเก็ตไฟท์คลับ28 ปีไปปล่อย63ชกมา70กว่าไฟต์แล้วนะครับมวยบู๊นะครับมวยเข่าในนะครับปั้มล็อกลัดมาตีดีแพ้น็อกแลมบองนะครับชนะคีรีหลวงนะครับเสมอสิงห์ธนวัฒน์แล้วก็แพ้คะแนนโล่ทองเสมอสิงห์ธนวัฒน์ชนิดที่น่าชนะด้วยส่วนนั้นในเจ้าทวนทองนะครับ POKPVC หรือปอเพชรไข่แก้วคนสมุทรสาครซ้อมอยู่ปอเพชรไข่แก้วที่ประจวบ26 ปีละปล่อย64ชกก็เป็น100ไฟต์ฝีมือครบเครื่องนะครับเตะต่อยแรงปั้มรัดไฟตีดีหมัดศอกอันตรายแพ้คะแนนขุนพลนะครับชนะศิลปะไทยนะครับชนะน็อกการแล้วก็ชนะคะแนนหนุ่มป่าหลายอีเกิลมวยไทย อ่ะส่วนตัวผมไปที่ทางด้านในเจ้าโนริสันเลยนะครับผมว่าไอ้นี่มันเดินบู๊เดินติดดีนะครับแต่ก็ไม่ใช่ช่วงพีคมันเหมือนกันนะก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับนี่คือทัศนะ นะครับศึกมวยไทยพลังใหม่ที่มาฝากกันนะครับวันพุธนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยตอนนี้มีกลุ่มมวยหูแล้วยังไงลอง add ไลน์เข้าไปดูที่ไลน์ @r99 นั่นเองนะครับ